คุณผู้ชมคะ มีหลายท่านนะคะที่เข้าใจผิดคิดว่าอาการนอนกรนนั้นเป็นอาการของคนที่นอนหลับลึกค่ะ จากผลการวิจัยนะคะยังพบว่าสถิติของการนอนกรนนั้นส่งผลให้มีอัตราการเสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ
สาเหตุของการนอนกรนคือ อากาศผ่านทางเดินหายใจส่วนบนที่ตีบแคบ เช่นบริเวณลิ้นไก่ ช่องคอผนังช่องคอ เพดานอ่อน และโคนลิ้นทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของผนังช่องคอ และทำให้เกิดเสียงดัง
การนอนกรนนะคะเป็นมหันตภัยร้ายที่ทำลายชีวิตคุณได้ค่ะ วันนี้ควรที่จะเอาใจใส่และรับการรักษาอย่างตรงจุดตั้งแต่เนิ่นๆ ที่นี่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะคะ ที่มีห้อง Sleep Lab หรือว่าห้องตรวจการนอนหลับ หนึ่งในวิธีการรักษาการนอนกรนเบื้องต้นค่ะ ซึ่งห้อง Sleep Lab ห้องนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ คอยดูแลตั้งแต่ติดตั้งเครื่องนะคะ รวมไปถึงดูแลการนอนกรนของคุณ เพื่อจะนำไปวินิจฉัยว่าคุณนั้นมีอาการนอนกรนขั้นรุนแรงหรือไม่
ข้อบ่งชี้ในการที่จะเข้ารับการตรวจการนอนหลับ ตรวจการนอนกรน นอนกรนเสียงดัง มีการหยุดหายใจเป็นระยะ มีอาการสะดุ้ง ผวา หายใจแรง เหมือนขาดอากาศหลังจากหยุดหายใจ นอนหลับกระสับกระส่าย ตื่นเช้าคอแห้ง รู้สึกเหมือนนอนไม่อิ่ม ง่วงนอนมากขณะทำงานหรือขับรถ ความดันโลหิตสูง หาสาเหตุไม่เจอ สมรรถภาพทางเพศเสื่อม ในเด็กอาจชอบนอนตะแคงหรือนอนคว่ำ สมาธิสั้น หงุดหงิดง่าย ผลการเรียนแย่ลง ขั้นตอนของการตรวจ Sleep Test เจ้าหน้าที่จะทำการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดระบบต่างๆของร่างกายค่ะ เช่น การตรวจวัดคลื่นสมอง เพื่อวัดระดับความลึกของการนอนหลับ และการตรวจวัดการทำงานของกล้ามเนื้อขณะหลับ ว่าหลับได้สนิทมากน้อยแค่ไหน มีประสิทธิภาพในการนอนดีเพียงใด การตรวจดูการเปลี่ยนแปลงของคลื่นไฟฟ้าหัวใจขณะหลับ เพื่อดูว่าหัวใจมีการเต้นผิดจังหวะที่อาจจะมีอันตรายได้หรือไม่การตรวจวัดความอิ่มตัวของระดับออกซิเจนในเลือดแดงขณะหลับ เพื่อดูว่าร่างกายมีการขาดออกซิเจนหรือไม่ในขณะหลับ และหยุดหายใจหรือไม่ การตรวจการนอนกรนของเสียงกรน ดูว่ากรนจริงหรือไม่ กรนดังค่อยแค่ไหน กรนตลอดเวลาหรือไม่ กรนในขณะนอนท่าไหน และหยุดหายใจขณะหลับหรือไม่ แล้วถ้าหากพบว่าผู้ป่วยมีการหยุดหายใจบ่อยมาก เจ้าหน้าที่ก็จะให้ใส่เครื่อง CPAP แล้วปรับความดัน เพื่อให้ทราบค่าความดันที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งเป็นเครื่องที่ใช้รักษาการนอนกรน และภาวะหยุดหายใจขณะหลับได้ค่ะ ในขณะที่ผู้ป่วยได้ทำการนอนหลับแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการเฝ้าสังเกตการความผิดปกติในการนอนหลับตลอดเวลาที่ห้องปฏิบัติการผ่านทางกล้องวงจรปิด และผ่านทางระบบคอมพิวเตอร์ที่คอยประมวลผลขณะที่ผู้ป่วยหายใจค่ะ
ครับจึงขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนผู้มาใช้บริการทุกท่านให้รับทราบนะครับที่โรงพยาบาลของเราแห่งนี้มีศูนย์ทดสอบการนอนกรนขอให้ท่านมาใช้ บริการมากๆนะครับตามสิทธิ์ต่างๆท่านก็เบิกได้นะครับเพื่อป้องกันภาวะอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าคุณอยากมีความสุขและสุขภาพที่ดีในการนอนหลับนะคะ รีบมาขอคำปรึกษาและรักษาอาการตรงจุดตั้งแต่เนิ่นๆได้ที่นี่ค่ะ โรงพยาบาลศูนย์สกลนครที่จังหวัดสกลนครนะคะ ที่นี่มี Sleep Lab หรือว่าศูนย์การตรวจการนอนหลับนั่นเองค่ะ และจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลและแนะนำโดยเฉพาะด้วยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ค่ะ อย่าปล่อยให้การนอนกรนทำร้ายตัวคุณและคนรอบข้างอีกต่อไป รีบมาขอคำปรึกษากับเราที่นี่ โรงพยาบาลศูนย์สกลนครค่ะ